อาการคันระคายเคืองปวดหรือเจ็บบริเวณรูทวารหนักนะคะ หรือที่เรียกว่าริดสีดวงนะคะ บางท่านก็จะมีเลือดไหลออกมาด้วยนะคะ เวลาขับถ่ายนะคะ ย่อมจะทำให้ผู้ที่ เป็นโรคริดสีดวงอยู่นะคะ เกิดความทุกข์ทรมานได้มากเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะไป ที่ไหนนะคะ ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ยิ่งหากท่านใดนะคะ มีโรคริดสีดวงที่ยื่นออกมาตรงบริเวณรูตูดและไม่สามารถดันกลับได้แล้วนะคะ ย่อมเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราเฌอเอมเภสัชนะคะ ก็จะมาแนะนำ ให้กับบุคคลที่เป็นโรคริดสีดวงนะคะ ว่าท่านควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามแบบนี้นะ เพื่อลด ภาวะที่จะทำให้ริดสีดวงกำเริบนะคะ และหากท่านใดนะคะที่ยังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคริดสีดวงนะคะ แต่พบว่าตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับท้องผูกนะคะ ก็ควรจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามแบบที่เราจะบอกต่อไปนี้ด้วยนะคะ เพื่อลดภาวะเสี่ยงจะเกิดโรคริดสีดวงทวารหนักนั่นเองนะคะ อยากรู้หรือยังคะว่ามีอะไรบ้าง อยากรู้แล้วไปพบคำตอบนั้นได้เลยค่ะ ค่ะโรคริดสีดวงนะคะ ก็คือมีอาการป่องพองของ anus cushion นะคะ ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่มี เส้นใย มี กล้ามเนื้อแล้วก็มีเลือดบริเวณตรงนั้นนะคะ ก็เหมือนกับคล้ายๆเป็นหมอนรองนะคะ กั้นระหว่าง ของที่ไม่ควรจะออกมาโดยบังเอิญนะคะ กับข้างนอกนั่นเองนะคะ มิฉะนั้นนะคะก็อาจจะทำให้มีอุจจาระเล็ดลอดออกมาได้นั่นเองนะคะ และเมื่อ anal cushion เขาเกิดอาการป่องพองนะคะ ก็จะทำให้มีลักษณะเป็นติ่งยื่นออกมานะคะ เสมือนกับเป็นเนื้ออะไรอย่างนั้นนะคะ ถ้าสมมติว่าจับดูสำหรับคนที่เป็นโรคริดสีดวงนะ ก็จะมีรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรคาตรงรูตูดนะคะ รูปนี้เราเคยให้เพื่อนๆดูแล้วรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโรคริดสีดวงภายในนะคะ การที่ตัดว่าริดสีดวงภายนอกภายในก็คือเขาจะมีเส้นเส้นหนึ่งนะคะ เรียกว่า dentate line นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นริดสีดวงภายนอกนะคะ อยู่ข้างในก็จะเป็นริดสีดวงภายในนะคะ เส้นนั้นก็อยู่ประมาณตรงนี้นะ อันนี้รูปที่ให้ดูนี้นะคะ เป็นริดสีดวงภายในนะคะ ก็จะเห็นว่าเริ่มแรกก็จะมีติ่งยื่นเข้ามานิดเดียวนะคะ พอตัดตามขวางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอมากขึ้นมากขึ้นก็จะเริ่มยื่นออกมา ถ้าถึงประมาณนี้ก็สามารถที่จะยุบกลับไปเองได้นะคะ โดยไม่ใช้มือก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปที่3นะคะ รูปนี้นะ ก็จะเห็นว่ามันยื่นเข้ามา ข้างนอกเนี่ยค่ะค่อนข้างจะเยอะเนาะ อันนี้คือเราจะต้องใช้นิ้วดันกลับเข้าไปนะคะ มิฉะนั้นถ้ามันคาอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบได้ง่ายนั่นเองนะคะ พอรูปที่4นะคะ อันนี้ยื่นออกมามากจนเกินที่นิ้วจะสามารถดันกลับเข้าไปได้แล้วนะคะ ค่ะ ฉะนั้นนะคะ การที่เรามารู้จัก อะไรบ้างล่ะที่จะทำให้ลดภาวะการกำเริบของโรคริดสีดวงนะคะ พฤติกรรมต่อไปนี้นะคะ ท่านทุกท่านควรจะทำนะคะ อันที่หนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายนะคะ ก็จะทำให้มีการเคลื่อนไหวในร่างกายที่สมบูรณ์ที่สมสัดส่วนนะคะ แล้วก็สมดุลของร่างกายก็ทำงานได้ตามปกตินะคะ นั่นก็จะทำให้การขับถ่ายของท่านขับถ่ายได้ง่ายด้วยนะคะ ค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือว่าควรจะกิน อาหารที่มีกากใยเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะ ที่มีการขับถ่ายที่ค่อนข้างจะยากอยู่แล้วนะคะ รวมถึง มีโรคบางอย่างนะคะ ที่จะต้อง จำกัดปริมาณน้ำในการดื่มแต่ละวันนะคะ ก็อาจจะต้องพึ่ง ตัวที่เขาเรียกว่าพรีไบโอติกเข้าไปนะคะ ส่วนพรีไบโอติกคืออะไรนะคะ อันนี้คุยกันนอกรอบในร้านขายยาเฌอเอมเภสัชนะคะ ค่ะ และ กินอาหารกากใยเยอะแล้วนะคะ ก็ควรจะดื่มน้ำในประมาณที่เพียงพอในแต่ละวันด้วยนะคะ ค่ะ อันต่อมาก็คือลดภาวะเสี่ยงที่จะทำให้เกิดท้องผูกนะคะ นั่นก็คือ ลดภาวะความเครียดนะคะ เวลาท่านเข้าไปขับถ่ายในห้องน้ำนะคะ เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ก็ควรจะลุกออกจาก ที่ขับถ่ายเลยนะคะ บางท่านนะคะ เอาหนังสือไปอ่านนะคะ เอาโทรศัพท์ไปเล่นเกมนะคะ เมื่อทำการขับถ่ายแล้ว แต่ยังไม่ลุกออกไปนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการหย่อนคล้อยของ anal cushion เกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดริดสีดวงกำเริบนั่นเองนะคะ ค่ะ หากท่านใดนะคะ ลองปรับเปลี่ยนดังต่อไปนี้แล้วนะคะ ก็พบว่ายังมี การเกิดโรคริดสีดวงที่ค่อนข้างบ่อยอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ท่านเดินเข้ามาคุยกับเราในร้านขายยาเฌอเอมเภสัชนะคะ เพราะว่าเราคงจะต้องซักถามอาการของท่านนะคะ แล้วก็รวมถึงให้การรักษาโรคริดสีดวงให้ตรงจุดมากที่สุดนั่นเองนะคะ ค่ะ สรุปนะคะก็คืออันที่1นะคะ ออกกำลังกายนะคะ อันที่2ก็คือกินอาหารที่มีกากใยแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ อันที่3ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะท้องผูกนะคะ หลีกเลี่ยงความเครียดด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราเฌอเอมเภสัชก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ